กล้องพร้อม slate พร้อม ทุย action
เอาละครับ เรามาดูในวันที่แปดครับ เป็นรอบเหล่าชาว common rail ทั้งหลายครับ นี่ครับ รุ่นแรกครับ All New Chevy Corrado Turbo Standard ครับ นี่ครับ คันแรกอู่ช่างเอวังน้อย คันนี้ครับ เทียนรุ่งเซอร์วิส สิบสองเก้าเก้าแปดครับ คันนี้ครับแน่นอนครับ สีชมพูอย่างนี้เบอร์หลักห้าครับโลดกระบีครับ นี่ครับเบอร์หลักห้าครับ ขับโดยเบสโทโบยำ สิบสามศูนย์สองแปดครับ นี่ครับครับช่างแป๊ะ สิบสี่ศูนย์เก้าสี่ครับ ครับคันต่อมาครับเอยาเปอร์เซ็นต์ผู้จัดการโอ๊ตครับ เขาบอกว่าคันนี้แรงทีเดียวครับตัวเต็งแชมป์ในวันนั้นเลยนะครับ นี่ครับเวลามาเลยครับสิบสองเจ็ดขึ้นเป็นอันดับหนึ่งเลยครับ นี่ครับเป็นอันดับที่สองครับจากเซียนลุ่งซู วิ่งคู่กับเบอร์หลักห้า
สามศูนย์ครับสิบสามศูนย์ทั้งคู่ครับ
นี่เลยครับตามอีกหนึ่งรุ่นครับ Turbo Standard All New ดีไหมครับ แน่นอนครับสีเหลืองนี้ต้องเป็นซันไทยแลนด์ครับ ทั้งแรงทั้งสวยครับสำหรับอู่นี้
หนึ่งสองตั้งแล้วครับเม้งซังไทยแลนด์ครับตั้งเวลาไว้แล้ว
นี่ครับอีกหนึ่งคันครับผู้จัดการโอ๊ตเอยาเปอร์เซ็นต์ วิทยโยกาลามหาชัย
ตอนนี้เท่ากับว่ารถเม้งซังครับ
ต้องยอมรับวันนั้นครับแต่ละคันนี้แรงได้ใจครับ สำหรับรุ่น All New นะครับนี่ครับ สีขาวครับ เม่นโซล่า
สองหกนะครับเม่นโซล่านะครับส่วนทางด้าน
นี่ครับโอเดียวเลยครับช่างวินชุมพรครับมาไกลจากจังหวัดชุมพรเลยนะครับ วิ่งคู่กับออสมหาชัย
เวลาอยู่ที่ สิบสามสี่กับสิบสาม
นี่ครับเข้ามารันสองครับเม่นโซล่าวิ่งกับเม้งซังไทยแลนด์ ต้นเลสซิ่งช็อป
สองห้าหนึ่ง สองระดับไม่
สิบสองสี่กับสิบสองสองครับ คู่นี้ครับออสมหาชัยครับ สิบสามสองครับ นี่ครับหัวเดียวทั้งคู่ครับ อัดสารยา วิ่งคู่กับช่างบินชุมพร นี่ครับมาแล้วครับสวยงามนี่ครับโยมหาชัยโยกาลาดนี่ครับ
ไปแล้วครับ แบบนี้
นี่เก้าดีเซล นี่ครับจบจาก All New D-Max Turbo Standard มาเจอกันต่อนะครับ Vigo Titan Turbo Standard ครับ นี่ครับสีส้มครับอสามเสือครับ Common Rail Shop อนุญาตให้ใช้เทอร์โบดีแม็กสามพันได้ครับ
เดียวครับมาดูครับ
ไททันครับเจ๋งเซอร์วิส
ไป ทั้งหมูนะครับตั้งเวลาที่สองห้าเลย
นี่ครับไทเกอร์จากช่างฟอร์ดครับ มีหัว วีโก้สีส้มครับจากเบิร์ดละค่า
ไปสามหนึ่งครับ
นี่ครับ ไททันทั้งคู่ครับ แจ็ค สี่เก้าดีเซล นี่ครับเจ๋งเซอร์วิส กับไททันครับ นี่ครับอู่ช่างโกครับตัวเต็งนะครับอันนี้ เอาละครับเรากลับมาพบกันใหม่อาทิตย์หน้าครับมาดูรุ่นต่อไปที่เหลือนะครับว่าจะสนุกขนาดไหนนะครับสำหรับอาทิตย์นี้ครับลาไปก่อนครับสวัสดีครับ